โอ้ยงานบ่ได้งงเนาะ
ครับ
ผมคนงง บ่ได้ผมว่าตอนเทศ
ครับ
น้องใช่น้องท่าน
ครับมื้อนี้วันหยุดครับ
เอาเห็ดไหม เห็ดเข็มทองอะ
หมูกระทะ อยู่ที่ร้านเพชรทุ่งทอง เส้นทางบ้านโพนข่ามาบ้านกุดโง้งครับ บรรยากาศอยู่ร้านเพิ่นอย่างดีเลยตัวนี้มีซุ้มพร้อม มีหลายอย่างครับ มีแต่พี่น้อง FC แฟนคลับครับเจ้าของร้านใส่แล้วว่าหันเพิ่นว่าสิถ่ายรูปเพิ่นย้านกล้องวะ
เจ้าของร้านเพิ่นก็บ่มา
ถ่ายรูปได้ครับ
มาถ่ายรูป
ครับ
เอาระบบมันก่อน
โอ้เพิ่นหาให้น้ำซุปอยู่ ครับ
ผมติดตามประจำ
ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อ
ครับ
ไอ้นี่
บ่มีจ้ะ
มื้อนี้ว่างครับ
มีหยังมีตับบ่
ว่างก็เลยได้มาหาซื้อหมูกระทะมื้อหยุด
จำไม่ได้นะน้องหญิงจำไม่ได้จ้ะเห็นแม่เห็นแม่ยังว่าเอาแม่แม่ไปยังเอา
แม่แม่บีแต่ว่าแม่บีมา
จำแม่หมดได้ลูกมาถึงแม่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 ไปหันไปหันมามีไหม
มีหลายอย่างครับ พี่น้อง FC แถวนี้ก็มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับ มาจากบ้านโพนข่ามาทางบ้านกุนงงถ้ามาจากบ้านกุนงงมาโพนข่าก็อยู่ช่วงกลางๆครับ
เรือบนตอคนขามานิดนึงค่ะ
เลยอบตโพนข่าหน่อยหนึงครับอำเภอเมืองศรีสะเกษเพชรทุ่งทอง
มาดังมากเลย
เคยมากินแล้วครับแซ่บ
ค่ะ
ก็เลยมาอีก
แม่หน่อยจะเอาให้นะบอกอยากกินหมูใช่ไหม
โอ้ตับสด
นี่ดิไหนก็นี่ไงหมู
ปลาหมึกไข่นกกระทากุ้งก็มี
โอ้ย
หมึก
แม่
เอ้ยคอยหู้อยู่ว่าคอยเป็นหมูเจ้าก็อย่าย่ำหลาย คอยรู้ตัวอยู่
เอาอันนั้นละบ่
จะได้ยินแหละเนาะ
มันเต็มถุงแล้ว
พอแล้วถึงไหม
เดี๋ยวมันจะนั่น มัดยาก
โอ้ย คอยบ่ได้กินหลายปานนั้นแล้วคอยเพชรพะโล้ผู้ลังคนนะซื้อ
ไหน
นู่นเสือไล่ๆเนาะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะพี่ตักก่อนแล้วพี่
มื้อนี้อัน
ถ่ายให้
อ้ายฮักเพิ่นเลี้ยงแม่นบ่
นี่ค่ะ
แม่นจ้ะไอ้ฮักคนเลี้ยง
มันนุ่ม
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ตักก่อนแล้วพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณพ่อหนุ่มเด้อ
พ่อนุ่ม
พ่อ
พ่อฮักเกาหลี
พ่อฮัก
กำลังลงคลิปอยู่เดี๋ยวนี้อัน
พ่อฮักขี้เมา
พ่อฮักขี้เมาพ่อฮักเกาหลีอันเดียวกันแหละครับ
เดี๋ยว ขอให้เจริญรุ่งเรื่องขอให้มีผู้สาวไวๆเด้อ
ครับ
อย่าให้เขาแย่งไปหลาย
โอ้ยเนาะ
โทรมาจากเกาหลีครับเลี้ยงหมูกระทะ
เอาละแม่
ผู้ไม่ประสงค์ออกหน้าตา
อ้ายฮักเกาหลีอ้ายฮักขี้เมา เจ้าเดียวกันครับ <laughs> เพิ่นหัวเราะ
ผู้บ่ประสงค์ออกหน้าวะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
พ่อเอาตาตาออกมามัน
ให้เพิ่นร่ำๆรวยๆครับ
พ่อ
ฮะ
เอาตาตาออกมาเลย
บอกไว้แล้ว
ผู้บ่ประสงค์ออกหน้า
มาเด้อ
ปลาดอลลี่เอาหรอบ่
ทำทำแล้วก็จะขายมาได้ค่ะมาซื้อ
อันโปรโมทร้านให้เพิ่นเนี่ย
อะไรทำไมค่ะชื่อหยัง
ทุ่งทองบ่
เพชรทุ่งทอง
เพชร
อยู่บ่ไกลจากบ้านนะครับบ้าน ใกล้ๆตำบลใกล้ๆกัน
เพื่อนบน
นี่ครับ เพชรทุ่งทอง
บางหนาเพิ่นคือกันหมด เพิ่นละเกิน
ไปไหมล่ะไปกับพี่อุ๋งไหมล่ะเดี๋ยวหน้าไปไหม
น้ำเหนื่อยปะ
เอาเบียร์ดิโอ
เอ้า
กับโซดาจ้ะ
ได้ค่ะ
<laughs> กอดบ่ปล่อยเลย
ลีโอหนึ่งกับโซดา
กอดบ่ปล่อยเลย
โอ้ยเพิ่งมาเพิ่งค่าได้ให้ไปให้เงินวันนี้ก็ได้
กอดบ่ปล่อยเลย
ลีโอหนึ่งโซดาหนึ่ง ปีหน้าพอแล้วถ่ายรูปแล้วไม่ถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปให้มาถ่ายรูปให้เร็ว
ถ่ายอยู่อันนั้นก็ได้ตัวครับ มองป้าย
ได้ได้ได้ ทุ่มสามเออได้ถ่ายรูปก่อนลูก เดี๋ยวพี่ถ่ายให้เดี๋ยวพี่ถ่ายให้อยู่ ค่ะพี่น้องวันนี้เขาอยู่ที่ร้านเพชรทุ่งทองเด้อจ้ะเป็นร้านหมูกระทะหลังจากที่เขาหาเวลาว่า มื้อใดล่ะสิได้กินหมูกระทะเอ้ยหนูก็เชื่อแม่อยู่แม่นบ่ว่าแม่หนูได้กินหมูกระทะ
ขอบคุณไอฮักเกาหลีครับ
ขอบคุณค่ะ
พ่อนุ่ม
ขอบคุณพ่อนุ่มพ่อฮัก
พ่อฮักเกาหลี
พ่อฮัก ขี้เจ้า
พ่อฮักเกาหลีพ่อฮัก
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นมีหลายฉายาครับ
ใช้สิเอิ้นอ้ายลางมื้อก็เฮ็ดมาลัยมาก็อยากให้เอิ้นอ้ายเดะ
พ่อฮักขี้เมาก็แม่นครับชื่อเดียวกันนะครับ
แล้วแต่อารมณ์เลาบ่
แล้วแต่เพิ่นสิให้ตั้งฉายา เพิ่นคอย support ตลอดครับ
นั่นบ่ทันได้ฮอด3,000อยู่ เห็นบ่ แสดงว่าข่อยมือเบา
อ๋อเพิ่นมีงบประมาณให้3,000บ่
กินบ่เบิดจ้ะ โค้กเอาไปเอาโค้กก็ไปซื้อโค้กก่อน
เศร้ากินเหล้าเขาอยากใจหลายเหล้าเลย น้อง
เศร้า
ให้น้องคนไทยรู้ไหมค่ะ
แก้วเดียวแต่ชงหลายรอบ
กินแก้วเดียวแต่ว่าชงหลายรอบแก้วเดียว
กินหลายๆเข้าไป เขาบ่ต้องกินได้เลย
นี่ครับเบอร์โทรเพิ่น ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวเขตนี้ก็ ซอยอุดหนุนเพิ่นนะครับ เขตตำบลโพนข่า ตำบลจานตำบลตะดอบตำบลหนองไฮก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับอำเภอเมืองศรีสะเกษ
เอา
อ้าวกอดอีกแล้ว <laughs> บ่อยากให้เมื่อแล้ว กอดบ่ยอมวางเลย
เอาไปน้ำเพลินเด้อ เอาแล้วให้คนถ่ายหน่อยเร็ว
นะฮะเอาตัวนั้นไปลองบ่ สลากทอง
สวย
อยู่อันเดียวอร่อย
ไม่ถ่ายหรอกไม่ได้จ้า จะคล้องไม่ถ่ายหรอกก็มีงานเหมือนลุงเลยว่างสองมือจ้า
ขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ทางช่อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ